สวัสดีคะ่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเดือนนะคะภาษาไทยง่ายในดเดียววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคําไทยแท้นะคะเราจะมาสังเกตการว่าคําไทยแท้มันเป็นแบบไหนทําไมเราจะรู้ได้ยังไงว่าคําไทยแท้คือคําไหนคําไหนคือคํายืมภาษาต่างประเทศนะคะะมาดูลักษณะของคําไทยแท้แบบที่1ลักษณะที่1ของคําไทยแท้ก็คือคําไทยแท้ส่วนมากจะมีพยางค์เดียว คำไทยแท้ส่วนมากจะมีพยางเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคำนามสรรพนามวิเศษบุพบทสันธานอุทานคำเหล่านี้ชนิดเหล่านี้จะเรียกว่าภาษาคำโดดนะคะซึ่งเรียกว่าภาษาคำโด,ดเช่นลุงป้านะ้าอากาไก่หมูหมาแมวนกเหล่านี้คือคำไทยแท้หนึ่งพยางที่บอกว่าเป็นคำไทยแท้หนึ่งพยางเพราะว่าคำไทยแท้ มันมีความหมายในตัวพยางเดียวที่เปล่งเสียงออกมาเนี่ยมีความหมายในตัวของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปเติมกับคำอื่นให้ยากนะคะอันนี้เรียกว่าคำไทยแท้พยางเดียวแล้วก็จะมีคำไทยแท้อีกหลายคำนะคะที่มีหลายพยางคำไทย,ย,มมย,ะะำยแท้หลายพยางเช่นมะม่วงสะพ้าตะวันกระโดดมะพร้าวนะคะคำไทยแท้หลายพยางคเหล่านี้เกิดจาก เกิดจากอะไรเกิดจากการกร่อนเสียงนะคะการกร่อนเสียงคำสองพยางเมื่อพูดเร็วๆเข้าคําแรกจะกร่อนลงให้ลดเหลือสั้นๆพูดได้กระชับมากขึ้นเช่นคําว่าหมากม่วงจากหมากม่วงกร่อนคําว่าหมากเป็นคําว่ามะจะได้มะม่วงนะคะสายดือกร่อนคําว่าสายดือเป็นสะดือมากตู ก่อนมาเป็นมะจะได้เป็นมะตูมนะคะต่อไปสาเหตุของคำอ่ะไทยแท้หลายพยางแบบที่สองคือสาเหตุที่สองคือการแทรกเสียงเกิดจากการแทรกเสียงแทรกเสียงยังไงก็คือถ้ามีคำสองพยางมีคำสองพยางเรียงกันแล้วมีเสียงมาแทรกตรงกลาง เ,เรียกว่าการแทรกเสียงคือคำสองพยางเรียงกันแล้วมีเสียงมาแทรกตรงกลางเช่นลูกดุมจากลูกดุมเม็ดกระดุมเนี่ยนะคะแทรกคำว่ากระดุมแทรกคำว่ากระเข้าไปเป็นลูกกระดุมนะคะคำว่าผักถิ่นแทรกคำว่ากระเข้าไปตรงกลางก็เป็นผักกระถิ่นนะคะนกจอกแทรกคำว่ากระตรงกลางก็จะเป็นนกกระจอก นะคะลูกเดือกแท้คำว่ากระตรงกลางเป็นลูกกระเดือกคำว่าลูกเดือกลูกกระเดือกนกจอกนกกระจอกผักทิ้นผักกระถินลูกดุมลูกกระดุมทั้งสองคำสอฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี้ยมันยังมีความหมาย เหมือนเดิมก็คือออย่างลูกดุมกับลูกกระดุมก็คือเม็ดรกระดุมของเรานะคะคผักทิ้นกับผักกระถินก็ยังเป็นผักกระถินเหมือนเดิมความหมายไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะอันนี้คือคําไทยแท้หลายพยางที่เกิดจากการแทรกเสียงนั่นเองนะคะต่อไปสาเหตุอีกข้อคือการเติมพยางการเติมพยางหน้าคํามูล การเติมพยางค์หน้าคำมูลโดยเติมคำให้มีความหมายใกล้เคียงกันการเติมพยางค์หน้าคำมูลโดยเติมคำให้มีความหมายใกล้เคียงกันเช่นจุมจมจ๋มจิ้มจุ๋มจิ้มเติมคำว่ากระเข้าไปหน้าคำมูลก่อนที่จะดูว่า มันเติมยังไงแล้วเรามารู้จักคำมูลกันหรือยังอ่าเรามารู้จักคำมูลเพิ่มเติมขึ้นมาให้เรารู้จักคำมูลคำมูลก็คือคำคำเดียวที่มีความหมายคำมูลคือคำคำเดียวที่มีความหมายและไม่ได้ประสมกับคำอื่นโดยจะมีกี่พยางก็ได้คำมูลไม่ประสมกับคำอื่นจะมีกี่พยางก็ได้เช่นคำว่าข้าวอาหารนานาสับปะรดอ่า อาหารสับป,ปะรดเนี่ยเราเรียกว่าคำมูลหลายพยางนะคะอ่ะย้อนกลับมาย้อนกลับมาในกลักการเติมพยางหน้าคำมูลโดยเติมคำให้มีความหมายใกล้เคียงกันเช่นจุมจ้มจิ้มเราเติมคำว่ากระเข้าไปข้างหน้าเป็นคำว่ากระจุม้มกระจิ้มเดียวเราเติมประเป็นประเดียวท้วงเป็นประท้วง ทำเป็นกระทำอะสังเกตฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเมื่อเราเติมพยางหน้าคำมูลเข้าไปความหมายมันก็ยังใกล้เคียงเดิมอะอย่างเช่นเดียวก็บอกว่าสักครู่หนึ่งนะ รอก่อนนะประเดี๋ยวนิดเดียวอีกนิดเดียวความหมายซ้ายของเดี๋ยวกับประเดี๋ยวมันก็ยังความหมายใกล้เคียงกันอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือการเติมพยายงค์หน้าคำมูลโดยเติมคำให้มีความหมายใกล้เคียงกันนะคะต่อไปลักษณะคำไทยแท้สังเกตที่สองหนึ่งคืออะไรนะคำไทยแท้มักเป็น พยางค์เดียวคำไทยแท้ é, มักเป็นพยางค์เดียวหรือจะมีหลายพยางค์ก็ได้นะคะอะันที่สองคือคำไทยแท้ é, ไม่มีตัวการันคำไทยแท้ é, ไม่มีตัวการันและไม่นิยมคำควบกลำ้ำไม่มีตัวการันไม่นิยมคำควบกลำ้ำแต่จะมีเสียงควบกล้ำอยู่บ้างนะคะมีเสียงควบกล้ำอยู่บ้างจะควบด้วย รอเรือรอลิงและก็วอแหวนนะคะแล้วก็จะมีตัวสะกดตรงตามมาตราคำไทยแท้ไม่มีตัวการันต์ไม่นิยมคำควบกล้ำแต่ก็จะมีเสียงควบกล้ำอยู่บ้างซึ่งคำที่มาตัวที่มาควบกล้ำก็คือรอเรือรอลิงและก็วอแหวนนะคะอีกสังเกตหนึ่งคือคำไทยแท้จะมีตัวสะกดตรงตามมาตราเช่น คำว่าเชยชอเอ,อยยอเชยอ,อ่าเชยนะคะสาวจิกกัดเหล่านี้เป็นต้นนะคะอ่าสังเกตอีกคือคําไทยแท้มีวรรณยุกต์ทั้งมีรูปและไม่มีรูปคําไทยแท้มีวรรณยุกต์ทั้งมีรูปและไม่มีรูปเพื่ออะไร เพื่อแสดงความหมายนะคะคำไทยแท้มีวรรณยุกต์ทั้งมีรูปและไม่มีรูปนะคะเพื่อแสดงความหมายเช่นฉันอ่านข่าวเรื่องข้าวเนี่ยมีแต่คําไทยแท้ทั้งนั้นเลยนะคะฉันอ่านข่าวเรื่องข้าวนะคะเนี่ยวรรณยุกตรูปวรรณยุกมีกี่รูป4รูปนะคะวรรณยุกเอกโทตรีจัตวา มีสี่รูปห้าเสียงเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะ,ะคำไทยแท้มีวรรณยุกต์มีทั้งมีรูปและไม่มีรูปนะคะอันนี้คือการสังเกตแบบที่3นะคะลักษณะของคำไทยแท้ที่ 3. อาต่อไปอันที่4อันที่4คือเรียงคำในภาษาไทยการเรียงคำในภาษาไทยศรรพที่การให้มีทำให้ ความหมายเปลี่ยนไปการเรียงคําในภาษาไทยสลับสับที่กันจะทําให้ความหมายเปลี่ยนไปเช่นจากใจน้อยเปลี่ยนที่กันเป็นน้อยใจกลัวไม่จริงกับจริงไม่กลัวความหมายเมื่อเราวางคําสลับที่กันความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ,ะลักษณะคําไทยแท้แบบที่5ข้อที่5คือคําไทยแท้จะไม่พบพยัญชนะต่อไปนี้ อันนี้สังเกตดีๆเลยนะคะคำไทยแท้จะไม่พบพยัญชนะต่อไปนี้ได้แก่คอระคังนอนเนนชอเชอดอชดาตอปะตักถอฐานทอมนโทถอผู้เท่าทอทองสอฤศีสอสลาลอจุลานะคะคำไทยแท้จะไม่พบพยัญชนะเหล่านี้ที่คุณครูกล่าวไปนะคะยกเว้นคำบางคำ ที่เป็นคำไทยแท้ยกเว้นคำบางคำที่เป็นคำไทยแท้คือคำว่าค่าเครียดศึกสอกเสิกเศร้าทะนะพนนะใหญ่ย่าเป็นต้นนะยกเว้นคำเหล่านี้นะ,ะที่เป็นคำไทยแท้แต่คำไทยแท้ส่วนใหญ่นั้นจะไม่พบพยัญชนะ คอละคังนอเนนชอเชยดอชดาตอปตักถอฐานทอมนทูทอพุเท่าทอทงสอือศีสอสาราลอจุลา,ลลานะคะแล้วเมื่อมันไม่เจอในคำไทยแทย้มันจะไปปรากฏอยู่ในคำอะไรเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะแต่เมื่อเราบอกว่าไม่เจอพยัญชนะตัวเหล่านี้อยู่ในคำไทยแทย้แต่มันก็มีข้อยกเว้นที่คำที่มีพยัญชนะพวกนี้ เป็นคำไทยแท้อยู่นั่นก็คือคำว่าค่าเคียนศึกซอกเสิกเศร้าะนะพนะพนะใหญ่ย่าเป็นต้นนะคะต่อไปลักษณะของคำไทยแท้แบบที่6ข้อที่6คือคำไทยจะใช้รูปไอไอไม้มาลายกับไอไม้ม้วนจะไม่ใช้รูปออะออไอ นั่นก็คือออ่างไม่หันอากาศยอยักษ์เนี่ยเราจะไม่ใช้นะคะคำไทยแท้จะไม่ใช้รูปนี้นะคะโดยคำภาษาไทยที่ออกเสียงไอไม้มาลายจะประสมด้วยไอไม้ม้วนมี20คําคำฟังดีๆเอาใหม่อีกรอบนะคะคำไทยจะใช้รูปไอกับไอจะไม่ใช้รูป ไอที่เป็นอ้ออางไม่หันอากาศยอยักษ์เลยนะคะโดยคำภาษาไทยที่ออกเสียงไอประสมด้วยไอไม้ม้วนมี20คําปคำสมด้วยไม้ม้วนนะคะคำไทยแท้20คําคำคือผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะพ้ายใช้คล้องคลอไฟใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใครลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่ยอยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบาถือใหยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี สังเกตไหมคะมีสระอไอไม้ม้วนที่เป็นคาไทยแท้อยู่ทั้งหมด20คานะคะอันนี้สังเกตดีๆจดจําดีๆเราจะได้รู้ว่าลักษณะของคําไทยแท้มันมีลักษณะแบบใดนะคะ,ะบทนี้บทบทกลอนนี้เราได้ท่องมาตั้งแต่ป .1 ป .2 ก็ได้ท่องแล้วนะคะท่องสระไอเนี่ยผู้ใหญ่หาผ้าใหม่นะคะต่อไปลักษณะคําไทยแท้แบบที่7 คำไทยแท้มีตัวสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดคือมี8มาตรานะคะคำไทยจะสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดไม่มีการานันเช่นแม่กกก็จะใช้กอไก่สะกดเลยตรงตามมาตราแม่กกจากเดิมแม่กกมันก็จะมีกอไก่คอไข่คอควายคอระฆังมีอะไรอีกอานะคะอันนี้คือมาตราแม่กกแต่คำไทยแท้ จะใช้มาตราตัวสะกดตรงตามมาตาเลยนะคะก็คือตัวเดียวเลยแม่กดก็กอไก่ตัวเดียวเช่นคำว่ามากจากนกจิกรักตกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ,ะต่อไปมาตราแม่กดแม่กดมีตัวสะกดหลายตัวเหมือนกันแต่ในไทยแท้จะใช้แค่ดอเด็กตัวเดียวนั่นก็คือตรงตามมาตราตัวสะกดเลยใช้ดอเด็กตัวเดียวนะคะแม่กด เช่นคําว่ากัดตัดลดปิดพูดนะคะแม่กบก็เหมือนกันใช้ตัวเดียวคือบอใบไม้สะกดเช่นจับจบรับพบรอบรดเหล่านี้นะคะอ่าอันนี้คือคำไทยแท้มีตัวสะกดตรงตามมาตาแม่กลแม่กลใช้ตัวไหนคะแม่กลก็ใช้นอนหนูสะกดตัวเดียวเช่นคำว่าขึ้นอ้วนรุ่นนอนกินบินควร นะคะควรที่จริงมันจะเป็นคอคอวอรอ,อะแต่อันเนี้ยไทยแท้จะต้องเป็นคอวอควรนะคะแม่ตามแม่กงแม่กงก็ใช้งองูสะกดเช่นลงล่างอ้างจงพุ่งแรงแจงแฝงเหล่านี้นะคะก็คือคำไทยแท้ ที่เป็นมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราแม่กงก็งองงูแม่กลนก็นอนหนูแม่กกก็กอไก่แม่ก,กดก็ดอเด็กแม่กบก,ก็บอใบไ,ไม้ส่วนอันนี้แม่กลมนะคะแม่กลมสะกดก็ใช้หมอนาตัวเดียวเช่นคําว่าลามริมเรียมซ้อมยอมซ่อมเหล่านี้นะคะคาไทยแท้มีตัวสะกดตรงตามมาตานั่นเองนะคะเนี่ยแม่เกยก็ยอยัก แม่เกิลก็วอลแหวนนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำไทยแท้จำได้ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยว่าคำไทยแท้มีลักษณะแบบไหนการสังเกตที่จะสังเกตได้ว่าคำไทยแท้คือคำไหนคำไหน,ค,ค,ไหนคือคำไทยแท้คำไหนคือคำยืมภาษาต,ต่างประเทศนะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนอีกรอบได้นะลูกนะว่า การสังเกตคำไทยแท้เราจะรู้ได้อย่างไงว่าในภาษาไทยเนี่ยเราอ่านอ่านอ่านไปคำไหนคือคำไทยแท้นะคะให้กลับไปทบทวนได้ย้อนกลับไปทบทวนได้ตลอดเลยนะคะสําหรับวันนี้นะคะเจอกันแค่นี้เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องอื่นๆไปอีกนะคะกลับไปทบทวนให้ดีว่าคำไทยแท้สังเกตยังไงเราถึงจะรู้ได้ว่าคำไหนคือคำไทยแท้นะคะ โอเควันนี้เจอกันแค่นี้สวัสดีนะคะเด็กๆไม่บายคะ่ะ